สตูดิโอ นัมเบอร์ไฟว์ ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แหมเราต้อง
ก็มาพบกันใหม่นะคะพุธหน้านะคะ
พุธหน้าแน่นอนตี 1ถึงตี 2 1 ชั่วโมงอย่างที่ผ่านมานั่นแหละนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนท้ายรายการนี้ก็มีพุทธศาสนสุภาษิตมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับรักเขยยะอัตโนสาทุงละวะนังโลนะตังยะถา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะพึงรักษาความดีของตนไว้ดั่งเกลือรักษาความเค็มค่ะ
ความรวยไม่คงที่ความดีสิคงทนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
และวันนี้รายการ Studio นัมเบอร์ไฟว์ ของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเฮียเล็กเจ้าของฮอตแท็กพลาซ่าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราได้ถ่ายทำรายการขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณวงดนตรีบาร์เบอร์ด้วยค่ะ
ครับ พร้อมกันนั้นขอขอบคุณไปยังแดนเซอร์สาวสวยของเราครับตู่มนไพร
ค่ะแล้วก็ร้านวรรณพรฟลาเวอร์เฮาส์นะคะแล้วก็ชุดพิธีกรสวยๆนะคะจากร้านน้องสาวตลาดดอนคาแล้วก็ศูนย์อาหารครัวลูกทุ่งพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะ
และวันนี้ผมปัญญากตัญญู
และนุสราชำนาญแทน
เราสองคนจากผู้ชมไปก่อนขอนอนหลับฝันดีโชคดีและก็ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ